มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินส้มกับสาวนุชเนาะพี่น้องเนาะ มา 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 นี่พี่น้อง สาวนุชก็หั่นหอมแดงพี่น้อง ใส่แจ่ว มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง มา มาพี่น้อง แนม อื้อหือ ตัวพี่น้อง แจ่วปลาแดก นี่พี่น้อง แนม บ่ต้องเอาในมันออกพี่น้อง อื้อหือ พี่น้อง ฟังเด้อ อื้อหือ สุดยอด สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> มื้อนี้ก็มาพบมาเจอกับนุชดาวสาวเมืองคงอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้สาวนุชก็ได้ซื้อหมากม่วงเบามาพี่น้อง นี่ ซื้อมาพี่น้อง โลละ 100 พุ้นเด้พี่น้อง แพงๆ หยังวะ สิมากินส้มพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันพี่น้องมา พี่น้องเบิ่งปลาแดกมา ส้ม มาเด้อ ส้มคักเท่าวะ มันส้มอีหลีพี่น้อง ปลาแดก ลุย สุดยอดว่ะ จากที่ง่วงๆ นี่พี่น้อง กินแล้วแบบตาผึ่งเลย มา พี่น้องอย่าว่าสนุนยำดังนะพี่น้อง น้ำของบักม่วงนะ มันจับ จับ จับ มันดัง เทิงเผ็ดเทิงส้ม เข็ดแข้ว ลุย นี่พี่น้อง ไปเบิ่งใกล้ๆ ลุย มื้อวานนี่ไปต่อบัตรพี่น้อง หิวส้ม มันแบบมันนั่งรถ มันนั่งรถหลายต่อหั้นนะ มันก็แบบอยากกินเนาะ มื้อนี้เลยจัดคักๆ พี่น้อง ลุย กินแล้วมื้อแลงก็เตรียมขี้แตก ลุย ລຸຍ. ພໍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ພໍແລ້ວ ບໍ່ໄຫວ ໄຫວ. ສົ້ມ. ສະໄໝແຕ່ກ່ອນພີ່ນ້ອງຢູ່ນາ ກິນສົ້ມແຄ່ນີ້ຫັ້ນຈິບໆ. ຄູ່ມື້ນີ້ບໍ່ໄຫວພີ່ນ້ອງ ສຽວ ສຽວແຂ້ວອະ. ແຂ້ວດັງກອດກັດກອດກັດພຸ້ນນະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ສົ້ມ ສົ້ມ ສົ້ມໂພະ ສົ້ມໂພະ. ໂລໜຶ່ງ 100 ບາດ ເຄິ່ງໂລ 50 ບາດ. ສະຫຼຸບຊື້ມາແຄ່ເຄິ່ງໂລພີ່ນ້ອງ. ເຜັດ ບໍ່ໄຫວ. ສະແດງວ່າພີ່ນ້ອງນ້ຳລາຍແຕກນຳສະໜຸດແມ່ນບໍ່? วันนี้อากาศปลอดโปร่งดีนะทุกคนนะ แดดจ้าดี แดดจ้าดี แต่ก็แดดไม่หลายนะ เพราะว่ามันก็แดดปนไม่แดด เดี๋ยวต่อไปนี้นุชจะเว้าลาวปนไทยเด้อ ເພາະວ່າເວົ້າລາວ ເວົ້າໄທ ດຽວມັນຊິມີບັນຫານະ ເວົ້າປົນກັນດີກວ່າ. ເວົ້າເອົາແບບຮາໆນະພີ່ນ້ອງ ລາວປົນໄທ. ฉันจะไม่เว้าไทย <laughs> ใช่เหรอ? ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເປົ່າໝາກມ່ວງເດີເຈົ້າເດີ. ລຸຍ ລຸຍສຸດທ້າຍ.
อาการเป็นจั่งใด เว้ามาเบิ่ง มันไม่หวานนะทุกคน มันเปรี้ยวนะ ຈັ່ງໃດກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ໃຫ້ສາວນຸດເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພື່ອເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວ ທີ່ຄອຍສະໜັບສະໜູນສາວນຸດຕະຫຼອດມາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດຂໍຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີເດີ ບາຍບາຍ.